สวัสดีครับ วันนี้มาพามาดูวิธีการผสม สาร AB ในถังคาร์บอนนะครับ ก็คือเป็นถัง CO2 แบบผสมสาร 2 ตัวเข้าไปนะครับ ก็จะคือมันจะมีตัวเบกกิ้งโซดาแล้วก็ตัวกรดมะนาวนะครับ ตัวนี้ ลองเอายี่ห้อที่เห็นในคลิปเนี่ยไปลอง search ดูราคาได้นะครับ ราคา อันถุงนึงเนี่ยไม่ถึงไม่กี่สิบบาทนะครับ ก็ผมจะซื้อเป็นแบบถุงครึ่งกิโลนะครับ หรือ500กรัม อย่างละ500กรัมนะครับ แต่ว่าเวลาตวงเนี่ยส่วนผสมก็คืออันนี้เป็นถัง AB แบบ2ลิตรนะครับ ถัง AB 2ลิตรเนี่ย มันก็จะมีวิธีการผสมอยู่ที่ตัว คอถังนะครับ สีเหลืองๆที่เห็นผมเทเนี่ยก็คือผมตวงไว้แล้วนะครับ ก็คืออย่างละ200กรัมนั่นเอง อันนี้ก็เริ่มจากใส่กรดมะนาวลงไปก่อนนะครับ200กรัม ผมตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คือใช้ไปจนเหลือแค่200กรัมแล้วของถุงนี้ ก็เลยเทได้เลยครับ ผมชั่งกิโลเรียบร้อย ที่เหลือก็ตามด้วยตัวเบกกิ้งโซดานะครับ กรณีถังใหม่เนี่ยก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ หรือว่าถังเก่า ที่เคยใช้อยู่แล้วก็อย่าลืมล้างให้สะอาดก่อนผสมใหม่นะครับ แต่ถ้าใครที่ เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนสาร2ตัวเนี่ยหาซื้อได้ตามร้านขายพวกเบเกอรี่หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับ ประมาณ 40-60 บาทมั้งครับจำไม่ได้แล้วแต่ร้านด้วย ราคาดิฟกันไม่เยอะนะครับ เทลงไปจนหมดนะครับ อย่างละ200กรัม ถ้าลืมดูที่คอขวดได้นะครับ สติกเกอร์สีเหลืองๆถ้าซื้อเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ทีนี้น้ำที่ตวงไว้นะครับ ที่เห็นอยู่ในแก้วก็คือ น้ำ300มิลลิลิตรนั่นเอง นะฮะซื้อแก้วแบบที่มี ที่เป็นถ้วยตวงนะครับ ทีนี้วิธีการเทเนี่ยก็จากคำแนะนำเนี่ยเขาให้เอียงตัวถังเนี่ยประมาณ 45 องศานะครับ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำเข้าไป ทีนี้จุดประสงค์ของการเอียงเนี่ยก็คือเพื่อที่จะไม่ให้ น้ำที่เราใส่ไปเนี่ย มันไปทำปฏิกิริยากับสาร AB ที่ใส่ไปไวเกินไปนะครับ ก็คือให้เราค่อยๆเอียงเทเสร็จแล้วก็รีบทำการปิดฝา เอาตัววาล์วที่เป็นหัว regulator เนี่ย หมุนใส่เข้าไปนะครับ เห็นสีขาวๆตรงปลายเมื่อกี้เล็กๆก็คือเป็นตัวกรองนั่นเองฮะ ปิดให้แน่น ทีนี้ก่อนปิดเนี่ยก็อย่าลืมบิด ตัววาล์วให้เป็นวาล์วปิดทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สารเนี่ยทำปฏิกิริยารั่วไหลออกมา ปิดให้สนิทเรียบร้อยขันแค่พอแน่นพอนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยหัว regulator ตรงหน้าเกจเนี่ยที่มันโชว์นะมันจะอยู่ตรงกับฉลากเลยนะครับ เวลาที่เราขันแน่นสุดแต่น่าจะเป็นเพราะว่าใช้มาหลายเดือนแล้วครับ เวลาที่เราเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยตัวยางที่เป็นซีลเนี่ยมันก็เลยอาจจะเริ่มย้วยแล้ว มันก็เลยจะทำให้บิดออกมาคราวนี้ไม่ หน้าเกจเนี่ยไม่ตรงกับทางฉลากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรครับใช้งานได้ปกติ ไขให้มันแน่นก็พอ สังเกตว่า ถ้าเราผสมใหม่ๆเนี่ยตัวก้นถังที่เราผสมสารเนี่ยมันก็จะเริ่มเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยก็จะมีหมอกที่เป็นไอน้ำขึ้นมาเกาะเลยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เนี่ยผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ผมก็จะเริ่มเปิดใช้เลย ก็จะดูจากเกจเนี่ยเกจเนี่ยยังขึ้นอยู่แค่สีเหลืองๆนะครับ ขึ้นมาไม่เยอะเพราะว่าผมขี้เกียจรอถ่ายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปกติเขาให้รอประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมอยากจะรีบถ่ายให้ดู ก็พอเรามาดูอีกทีนึงตอนข้ามวันแล้วเนี่ย มันก็จะ เกจเนี่ยมันก็จะขึ้นเกินหลอดสีเขียวเลยนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ต้องการ ลองหัดทำตู้ไม้น้ำนะครับ ตัวถังที่เป็นคาร์บอนยีสต์เนี่ยผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ใช้กับตู้เล็กส่วนถังคาร์บอน AB เนี่ยผมได้ซื้อมาใช้กับ2ตู้นะครับ ตู้ 24 กับตู้ 18